อ่า นี่จะเป็นเหยื่อสดที่จะสาดลงไปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่เจ้าของบ่อสาดแล้วนะครับ สาดเลยครับ ปลาประมาณแค่นี้นะครับ จะให้ดูนะครับ วิธีการสาด เออเราจะจัดทริป ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็ควันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นวันไหน ดูนะครับ ว่าปลาขนาดนี้โอเคไหม ขอขอขอเหยื่อค้างไว้ตรงนี้หน่อยผมอยากดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวค้างไว้นี้ยื่นออกมาหน่อยครับเหยื่อเออเนี่ยนะผมอยากให้ดูนะเหยื่อสด นี่สดเอาโอเคสาดเลยครับ เอา ดูเอานะครับ ดูไปดูมาก็ลงมาอยู่ในคลอง ดูนะครับดูความหนาแน่นของปลานะครับ โอเคขอหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ